ค่ะ เมนูผัดหัวไชโป๊ ตั้งกระทะ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็ปรุง น้ำปลาน้ำตาล รสดี แล้วก็เอาหัวไชโป๊ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผัดผัดต่อไป จนกระทั่งมันสุก จนกระทั่งน้ำมันแห้งค่ะแห้งแห้ง ผัดออกหวานๆกินกับข้าวต้มค่ะ นี่ค่ะผัดหัวไชโป๊ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะแห้ง กินกับข้าวต้มค่ะ อร่อย มันจะออกรสชาติหวานๆเค็มๆนิดๆอย่าเค็มมากค่ะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะผัดหัวไชโป๊ค่ะนี่ค่ะ น่ากินค่ะกินกับข้าวต้มร้อนๆ เมนูผัดหัวไชโป๊ค่ะง่ายๆแบบบ้านๆไม่ต้องยุ่งยากเครื่องปรุงไม่ต้องมาก ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ ใส่เครื่องปรุงมากอันตรายต่อไตอีกใส่แค่นิดหน่อยก็พอ นะคะ ค่ะน้ำแห้งแล้ว แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันแห้ง